งานฟินคลับมาเลยนะ ใครมีลูกชายใครเป็นผู้ชายใครมีน้องชายใครมีเพื่อนชายใครมี พี่ชายบอกมาทำงานกับเพื่อนฟินแลนด์ รายได้เริ่มต้น60,000 บาทดิ เดือนหนึ่งอ่ะ60,000 บาท มาทำรวด ภาษาดูแล อัน ลูกค้าเฉยๆถ้าเจ้าของมักกินมักดื่มอยู่แล้วนะมาลวด รับแต่ผู้ชายดิร้านฟินคลับรับแต่ผู้ชาย เร็วๆนี้จะเปิดฟินคลับอยู่ที่กรุงเทพนะทุกคน เร็วนี้กำลังคิดการใหญ่จะเปิดฟินคลับสาขากรุงเทพ ปริมณฑล ถอดแว่นหล่อมากกับคุณนะครับ จะเปิดสาขาที่กรุงเทพ เพราะว่า FC เรียกร้องเยอะ พี่บวย พี่บวยจะหุ้นส่วนได้ไหมล่ะ กรุงเทพต้องฝั่งธนนะ คนเที่ยวเยอะได้ผมจะเปิดสาขากรุงเทพ โอเคไหม ใครมีพื้นที่ทำเลดีๆบอกผมหน่อยผมจะเปิด โพสต์แล้วก็โพสต์ก่อน โพสต์ก่อนเผื่อมีใคร นี่เด้ โพสต์แล้วอยากเปิดฟินคลับสาขากรุงเทพ หุ้นจริงจัง พี่บวยหุ้นนี้พี่บวยสบายนะพี่บวยถ้าเกิดพี่บวยเปิดฟินคลับกับผมสาขากรุงเทพนะ พี่บวยไม่ต้องไปทำงานกับแม่เฟิร์นแล้วออกเลย คือพี่บวยจะ ได้เดือนหลายล้านมากผมบอกพี่บวยแค่นี้แหละ <laughs> โอ้ยก็ว่าอะไร หลังเสียงมันออกไป เอาใจเขามาใส่ใจเราไหม เขาพูดห้องข้างๆคุยกันว่าที่รักกินข้าวยังผมยังได้ยินเลย ป้าดห้องนอนอีหยังมันก็เป็นอย่างสี่ใช่ไหมมันก็ได้ยินเหมือนสุยาง ก็ดีได้ฟีลลิ่งแบบเขาจะนอนกอดกันเขากับคนเหงาเนาะเขานอนเขากับเหงาเนาะเขากับนอนฟังเขากอดกันเนาะ พี่บวยมาเปิดฟิล์มข่าวผมพี่บวยมาดูแล ให้ผม จะได้ไม่ต้องเหนื่อยทำงานไม่เฟิร์นมันเหนื่อย ยังไม่ได้กินค่ะ อะไร เจ้าคือโสดแท้บ่มีเมียจักเทื่อ ผมไม่จำเป็นต้องมี ผมไม่จำเป็นต้องมีใคร เพราะผมจะเปิดบาร์โฮสอยู่ที่กรุงเทพอีก ผมจะเปิดสาขา 2ที่กรุงเทพ คิดจะต้องทำหลังปีใหม่เจอ มาเด้อบักหล้าหมูกระทะพะนะ คืนนี้จะมีคนมาหาเราที่ยโสธรไหมนี่ คือเป็นเงาๆ คือเป็นมิดๆ คือเป็นมิดๆ ทำไมเป็นมิดๆ ยโสธรเป็นมิดๆ ไหม หรือยังไง รอไปบาร์โฮสสาขากรุงเทพ บาร์โฮสผมมันเลิศนะ เมื่อคืนนี้มีอินฟลูมาเที่ยวร้านผม มาให้ดู ผู้น่ะ เมื่อคืนนะจะมาเที่ยวกันนะพี่น้อง ผู้น่ะ ผู้น่ะ ม่วนก็อย่างนี้ อยากไปสมัครเด็กเสิร์ฟ ขอบคุณนะครับ เมื่อไหร่จะรีวิวรถป้ายแดงแอบเห็น รถป้ายแดงคันไหนครับ ผมจะเงินที่ไหนมาซื้อรถป้ายแดง พี่พูดไปเนาะ รถข้าเจ้า รถลูกค้า ผมจะเงินที่ไหนมาซื้อรถป้ายแดง ลำพังผมก็หาเช้ากินค่ำ รถที่อยู่ทุกวันนี้ก็มีแต่รถเช่าหมด ผมจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อรถ พี่ก็พูดไป หาเช้ากินเย็นได้ไหม ได้ รถสีเขียวรถใคร รถลูกค้าพี่น้อง บางคนเคี่ยวรถผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรอ ข่อยจะเอาเงินไหนมาซื้อพี่น้อง รถคันนี้เป็นล้าน ข่อยจะเอาเงินไหนมาซื้อ นี่หาเช้ากินเลย <laughs> หาเช้ากินเลย อ่ะ ไม่เป็นไร ช่างมันเถอะ เนาะ บ่เชื่อ นี่บ่เชื่อบ่ได้ นี่บ่มีเงินไปซื้อรถคันละเป็นล้านขนาดนั้น น้องบ่ใช่คนมีเงินมีทอง น้องเป็นคนหาเช้ากินค่ำ น้องก็เป็นเด็กผู้ชายแบบหาเช้ากินค่ำ แบบน่าสงสาร เข้าใจก็ นี่บ่เคยคิดจู้ต่อแฟนคลับ แฟนเพลงเลย อย่าเสียงดังเดี๋ยวแม่บ้านมาเคาะประตู ฉันจะแม่บ้านมาเคาะประตูไม่กลัวหรอกกลัวแต่เพื่อนร่วมห้องนี่แหละแม่บ้านมาเลยฉันจะบอกว่าฉันจะเอาคืนเธอ เมื่อเช้าแม่บ้านนี่กับบ่ได้นี่บ่ได้รับบ่ได้นอนแม่บ้านก็อู้กัน โอ้ย อู้กันแบบ ปวดหัวแห้งเมื่อเช้าวันนี้พี่น้องก็ปวดหัวแห้ง ก็เลยตะโกนไปบอกแม่บ้านว่า หุบปากแล้วนี่ฉันจะนอน ไอ้พวกป้าๆทั้งหลายนี่ไม่เคยคุยกันอะไรมาคุยกันข้ามห้องทำไมกูจะนอน นี่อันนี้เสียงในหัวแต่เปิดพูดไปขอโทษนะครับเบาเสียงหน่อยครับแต่เสียงในหัวกูสินอน บ่ได้รับบ่ได้นอนอู้กันอู้โอ้ย กูอยากเอายาดมฟินแห้งงานปาก ศูนย์ เสียงในหัว ผู้เฒ่าน้ำบานไหมมาเป็นแบบผู้เฒ่าน้ำบานมาผู้เฒ่าน้ำบ้านมาเป็นแม่บ้านในโรงแรมไหม แล้วแบบตอนเช้ามาเจอกันแบบอัปเดตข่าวสารนินทาตรงนั้นคนนี้ไหม โอ้ยหยุดเถอะ หยุดการทำแบบนั้นเถอะจะนอนไม่ใช่เลยหรอก คนผู้เฒ่าแบบอัปเดตข่าวสารลูกอีนั่นลูกอีนี่นั่นนี่นะห้องน้ำขาดไปแล้วแบบเฮ้ยอีหยังก่อนนะ เฮ้ยคนนึงคนนึงกันเปลี่ยนผ้าปูคนนึงล้างห้องน้ำ ผัดหน้าที่กันแต่ฉันนอนแบบนี้ฉันอยู่ตรงกลางห้องแบบนี้ อะไรนักหนา เขาได้ยินหมดแล้วได้ยินก็คือได้ยินไปเลยเรา เอาคืน บอสต้องไดผมให้มันพองๆมีวอลลุ่มจะได้น่ารัก คือจริงๆแล้วอ่ะผมไม่ค่อยทำผมไม่เคยทำผมเองนะครับผมต้องมีช่าง ถึงจะไม่ได้เป็นดาราแต่เราก็มีช่างอยู่เราเป็นนักร้อง แต่กี่เป็นดาราสมมติอยากเศร้าเป็นดาราแล้ว มันเมื่อย วันนี้คุยกับเพื่อนหรือยังไม่ได้คุยกันเลยครับ ไม่ได้คุยกัน2 วันแล้ว จะคุยอย่างเนาะ มุ้ยอย่างคุยกัน คุยกันไปเยอะแล้วไม่มีอะไรคุยไม่มีอะไรคุยกันแล้ว คุยกันเยอะมากวันที่ไปกินน้องโซน้องจูก็กินคุยกันเยอะแล้ว ก็จากตั้งแต่งานคริสต์มาสยังไม่ได้แชทหากันเลย2 วันละ ทำทรงคือตัดมาเมื่อแรกๆหล่อมาก มันก็ตามสีตามอะไรมันก็จืดจางไปนั่นแหละพี่ แต่ถ้าเกิดตัดผมโซนนี้มาแล้วแบบถ้าผิวหน้าเราไม่เลิศนะมันจะไม่รอดนะเราต้องดูแลผิวหน้าเราก่อนทำสีผมนะ พูดไปเรื่อย น้องกับอู้ไปเรื่อยตลอดเวลาอยู่แล้ว คนอะไรอู้ไปเรื่อย FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตั้งแต่อยู่นิวซีแลนด์ค่ะ สีสวย สวัสดีครับ อาหารดี วันนี้มีงานยโสเล่นเที่ยงคืน เล่นเที่ยงคืนเลิกตี 2 นาริตะอยู่กับนาริตะอยู่ห่างพ่อแค่ 50 โลเองนี่ อยู่อำเภอเลิงนกทานี่ แต่ข่อยไม่ได้ไปรับลูกเพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้มีโครงการไปรับ แล้วก็ไม่ได้บอกล่วงหน้าเนาะ พูดแบบนี้เพื่อนจะน้อยใจนะ น้อยใจเรื่องอะไรอะ น้อยใจเรื่องอะไร เรื่องหยัง ข่อยฟินเด้พี่น้อง ข่อยเห็นลาวกับอันพระเอก ข่อยฟินเด้ เบ้คำสิงกับพี่แจมน่ะ ข่อยติดตาม ข่อยฟิน ข่อยเป็น FC เด้ FC นะสิแหม ข่อยก็กรี๊ดอยู่เด้ เขาเจ้าจูบกัน ข่อยก็หลงกรี๊ดนำ หลงฮ้องนำอยู่เด้ <laughs> อ่ะ ข่อยกรี๊ด เสียงเบาๆ ทำไม ไม่สบายเหรอ ไม่ ผมอยู่โรงแรม ผมพูดแรงไม่ได้ ผมกลัวผมเป็นเหมือนคุณแม่บ้านเมื่อเช้า ตะโกนแล้วคนอื่นรำคาญ ผมก็เลยพูดค่อยๆ ในห้องของตัวเอง เอ็นดู อย่าหัว เอา ฉัน FC ดิ ฉัน FC อีหลี ฉัน FC แฟนคลับเพิ่นอีหลี ข่อยฟิน ข่อยฟินบักคักหลัก วันนี้เปย์คำแนมเรียง ผมไปเปย์คำแนมทุกวันครับ คำแนมข่อยเปย์ซุมื้อ ลาวเป็นตาฮัก คำแนมข่อยประทับใจลาวมาโดนแล้วล่ะ แต่ว่าลาวก็เป็นน้องข่อยเนาะ ลาวก็เป็นน้องหมู่เนาะ คำแนมนี่เจอกันบ่อย แล้วก็ไปกินไปดื่มด้วยกันหลายครั้ง น้องเป็นคนน่ารัก ผมก็เข้าไปเปย์สติกเกอร์ตลอด ทุกวันนี้นางไลฟ์ทุกวัน ผมเปย์ทุกวันเลยนะ เหมือนบุรซีซาหาพันซุมื้อซุมื้อ คำแนมจะเป็นอันน้องอันนานุ่น น้องสาวนานุ่น อยากเป็นเบสหรืออยากเป็นพี่แจม อยากเป็นเบส เดี๋ยวโดนพี่แจมจูบ <laughs> เอาแม่ ข่อยอยากเจอ ข่อยอยากได้ซีนพี่แจมจูบข่อยเนาะ แล้วก็หล่อเนาะพี่น้อง <laughs> เสียงในหัวบอก ใช่จริงๆ พี่แจมหล่อมากเลยอ่ะ นี่แบบ ถ้าเป็นเบสก็คงกรี๊ดแน่นอนเวลา <laughs> เอาอีหลีก็เป็น FC ลาว พี่ก็หล่อเนาะสู ไม่ ข่อยก็เจือกถือมันจุบจุบอยู่เด้ <laughs> อันนี้พูดแบบจริงๆ เนี่ยไม่พูดเล่นนะ แพ้ความหล่อ เอาแพ้ความหล่อกับบ่ได้ติ จริง ผมแพ้ความหล่อ ใครหล่อบ้างผมแบบ โอ๊ย ใช่อะไร พี่แจมเป็นคนบ้านเดียวกัน